การต่อสู้อันยาวนานเกือบ 30 ปีของบุญยงจิตมณีอดีตผู้ใหญ่บ้านแห่งบ้านเหล่าเหนือที่ปลุกระดมผู้คนในชุมชนของตัวเองและชุมชนใกล้เคียงให้ร่วมกันยืนหยัดต่อสู้กับขบวนการค้าไม้จนกระทั่งได้รับชัยชนะเป็นผืนป่า 2,720 ไร่ที่กลับมาอุดมสมบูรณ์ ผู้ใหญ่บุญยงยืนยันว่าสิ่งที่ได้มานั้นคุ้มค่ากับที่พวกเขาต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพราะในเวลานี้ความแห้งแล้งได้หมดไปและพวกเขาสามารถส่งต่อทรัพยากรอันประเมินค่าไม่ได้ไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน
แต่ก่อนนี่ถึงกับเอาชีวิตไปแลกกันเลยนะครับเริ่มแรกกันนี่นะ เริ่มแรกกันนี่ ถึงกับ ไป จ้างนี่ถ้ามัน จับกันมาได้ใครจะจับมาแล้วแต่เขากับเพียงแต่ยึดเอาแต่โซ่อย่างมาเนี่ยต่อสู้กันมาผมยังช่วงนั้นระยะนั้นเริ่มแรกมันก็ต้องขอกำลังทหารพรานช่วงนั้นทหารพรานมาอยู่ที่ผู้ช่ำที่นี่เราต้องขอกำลังมาช่วยเหลือ
มีบ้านไรห้วยนะเจ้าแล้วก็บ้านตะปูนแล้วก็ตลอดจนถึงเขตแม่สายอำเภอร่องกวางนะเจ้าแนวเขตติดต่อของเรานะเจ้าก็ได้ร่วมกันนะเจ้าในเรื่องของการ ที่ดูแลป่านะเจ้า ปัญหา หลักๆนะเจ้าในการดูแลป่าก็คือเรื่องของไฟป่านะเจ้า มันเป็น เรื่องของงบประมาณนะเจ้าที่ บางครั้งมันจำกัดเจ้าจำกัด แล้วก็โดยเขตพื้นที่ของเรา 2,720 ไร่นะเจ้าเราดูแลบ่ทั่วบ่ถึงนะเจ้าดูเข้าไปดูแลบ่ทั่วบ่ถึงแล้วก็บางครั้งมันเป็นผืนป่าที่อยู่จั่นลึกเข้าไปนะเจ้ากะเจ้าบ้านก็ได้ดูแลแต่ในเขตที่รอบๆหมู่บ้านนะเจ้าแล้วก็รอบๆป่าที่เข้าถึงเท่านั้น
ชาติสุริยาผู้ร่วมต่อสู้กับผู้ใหญ่บุญยงมาตั้งแต่เริ่มบอกว่าทุกอย่างสามารถทำได้จริงเพราะพวกเขาได้รับการสนับสนุนและร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างมากชาวบ้านได้ดูแลผืนป่ารวมทั้งสิ้น 2,720 ไร่และได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้วหลายรางวัลรวมทั้งรางวัลโลกสีเขียวและพวกเขาได้กลายเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆที่ต้องการหันมาปกป้องผืนป่าของตนเองมาเป็นเวลานานกว่า 10 ปี
เฝ้าระวังไฟป่าทำแนวกันไฟ นะครับออกลาดตระเวนนะครับแล้วก็ สร้างบ่ว่าจะเป็นฝายนะครับฝายแมวฝายน้ำล้นหรือว่าฝายผสมผสานนะครับสร้าง ย่ามันเดียวในโอ้หลายร้อยลูกครับ ถ้าหากว่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากชาวบ้านหรือว่าการสนับสนุนจากชุมชนนี่มันเป็นเรื่องที่ง่ายไปหมดนะครับ ขนาดแต่ว่าไปสู้รบกับที่ว่าไปลู่กับของไอ้ ที่ว่าปอกก้าในทุนนะครับที่ว่าย่าไม้นะครับเนี่ย ความจริงนะมันไผกับกลัวตายนะครับเนาะนั่นแหะเพราะว่ามันมี แห่งสนับสนุนนะครับมีกำลังใจจากชาวบ้านก็ดีน้องๆเยาวชนร่วมต่อสู้ด้วยนะ สิ่งที่เขาคิดว่ายากที่สุดมันก็เป็นสิ่งที่ง่าย
เป็นสิ่งที่ ผมนี่ได้ทำไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีความภาคภูมิใจที่สุดเลยที่ทำไปเนี่ยทำไปในป่านี่นะ เพราะมันหันผลประโยชน์ ไว้ให้กับลูกกับหลานยังประเมินค่าบ่ได้เลยนะครับ ถึงวันนี้ในแต่ละเครือข่ายในชุมชนก็เอาตีว่าตีหมู่ผมทำเนี่ยไปขยายต่อในชุมชนในหมู่บ้าน ได้รับรางวัลต่างๆ ได้ คำยิงยอมจากส่วนราชการมาเป็นถึงระดับประเทศ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580